เดี๋ยวจะมาชมไอตัวผ้าจอโปรเจคเตอร์แบบขึงโครงนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าแบบ ALR นะฮะ จุดเด่นของผ้าแบบ ALR ก็คือ 1 ก็คือเป็นผ้าผืนเดียวจะไม่มีรอยต่อ นะครับ ก็คือ 2 ก็คือมันจะไม่สะท้อนแสงครับ คือแสงกระจายทั่วจอ 3 ก็คือผ้าจอเนี่ยคือทึบแสงนะครับ คือสามารถกันแสงรบกวนจากด้านหลังจอได้นะครับ อย่างสมมติหน้างานจากด้านหลังจอนี่คือมีแสงรบกวนใช่ไหมอาจจะเป็นหลอดไฟจากร้านค้าไฟถนนอะไรประมาณนี้นะครับก็คือตัวผ้าจอนี่คือสามารถกันแสงรบกวนตรงนั้นได้นะครับ ก็คือจะทำให้ภาพเนี่ย เข้มขึ้นนะฮะ สีก็คือตัวผ้าจอนี่เคลือบกันเชื้อรานะครับ ก็จะเหมาะกับงานที่ต้อง ขึงอยู่กับที่นะครับ เพราะว่าบางทีหน้างานเราจะใช้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็อาจจะโดนหมอกโดนน้ำค้างโดนฝนตากแดดอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นตัวผ้าจอธรรมดาก็คือไอ้ตัวเชื้อราเนี่ยมันจะขึ้นง่ายนะครับ แต่ไอ้ตัวนี้คือมันเคลือบกันเชื้อราครับ ก็คือจะทำให้อายุการใช้งานตัวเนี้ยคือมันนานขึ้นนะฮะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือตัวผ้าจอเนี่ยก็คือมันจะช่วยตัดแสงรบกวน นะครับ ก็คือมันจะทำให้ภาพเนี่ยเข้มขึ้น สีมันจะสดขึ้นนะครับ ก็คือสีมันไม่ซีดจาง ตัวผ้าจอก็คือจะประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นไซส์200 นิ้วครับ200 นิ้วสัดส่วน16:9นะฮะ ก็คือ 200 นิ้วก็ความกว้างจะอยู่ที่4เมตร70นะครับ ความสูงจะเป็น2เมตร74เซน นะฮะ ตัวนี้จะเป็น สัดส่วน16:9ครับ เป็นสัดส่วน widescreen ผ้าจอหน้าเทาหลังเทานะครับ ก็คือจะช่วยกันแสงรบกวนจากด้านหลังจอได้ดี นะครับ ก็คือจะประมาณนี้เลยในส่วนของรอยพับนะครับ ก็คือจะประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ไม่มีผลกับการฉายนะครับ ก็คือเวลาเราไปขึงกับไอตัวโครงตึงๆเนี่ยไอตรงรอยพับตัวนี้ก็จะหายนะครับ เพราะว่าไอตัวผ้าจอเป็นเนื้อ PVC นะครับ เวลาเราขึงกับไอตัวโครงเนี่ยก็คือรอยยับตรงเนี้ยก็คือมันจะหายมันจะเรียบตึงไปเลย นะครับ ขอบจอมีเชือกเย็บติดประมาณนี้เลยนะครับระยะห่างตัวนี้ก็ประมาณสัก20 เซนนะครับ20 เซนรอบจอนะครับ ก็คือการติดตั้งเนี่ยมันจะง่ายนะฮะคือมันติดตั้งได้สะดวกกว่า สำหรับโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารนะครับที่ใช้จอโปรเจคเตอร์ที่เป็นสีขาวอยู่ นะฮะเวลาฉายเนี่ยภาพซีดจางนะครับก็ลองศึกษาดูไอ้ตัวผ้าจอแบบ ALR ดูนะครับ เพราะว่าในช่องคือผมทำคลิปเปรียบเทียบไว้หลายคลิปอยู่นะครับ ระหว่างจอขาวกับจอเทานะครับ ก็ลองย้อนดูนะฮะ